โปรดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป สนใจสินค้าครูเอโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สวัสดีครับ ผม ครูเอเบ็ดตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ วันนี้นะครับมีสินค้ามานำเสนอครับ ชุด ทุ่นดาบครับ ดาบอาคมอาจารย์เอ ลงอาถรรพ์ลงอาคมเองครับ วันนี้นะครับเราจะมาดูการเข้าชุดกันเลยครับ วันนี้กับชุดทุ่นดาบ ก่อนอื่นนะครับ เราก็เตรียมอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทุ่น เป็นตัวเบ็ด เป็นลูกหมุน แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ เอ็น และ stopper นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาทำการ test เบ็ดกันก่อนครับ เบ็ดที่ดีนะครับ เราต้องลากแล้วต้องเกี่ยวอย่างนี้นะครับ ไม่ว่ากุ้งจะมาทางไหน มันจะต้องพลิกเกี่ยวกับมือเราอย่างนี้นะครับ ส่วนเอ็นที่ใช้นะครับ เอ็นที่ใช้ ผมใช้เอ็นสีเหลืองนะครับ สีตองเหลืองอย่างนี้นะครับ เพราะว่าเอ็นสีนี้มันสะท้อนแสงครับ มันสะท้อนแสง พอเราตกกุ้งนะครับ พอทุ่นมันจมลงไปเนี่ย เราก็สามารถดูที่ตัวเอ็นได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเอ็นตัวนี้ผมจะใช้ในการประกอบขายนะครับ เป็นเอ็นสีเหลืองตองอ่อน นะครับ สีเหลืองตองอ่อนนะครับ เราก็เอาด้านที่เป็นด้ามมีดนะครับขึ้น นะครับ เราก็เสียบทุ่นลงไปครับ พอเสียบทุ่นลงไปนะครับ ส่วนที่เป็นปลายมีดจะเป็นส่วนที่เราตั้งเบ็ดหรือว่าเราเกี่ยวเบ็ดลงไปนะครับ แล้วเราก็ทำการสอด stopper ตัวล่างลงไปครับ ลูดไปให้มันถึงตัวทุ่นครับ นี่ครับ เราก็ได้ ตัวทุ่นมา แล้วเราก็ทำการ คล้องกับลูกหมุนครับ ใส่ลูกหมุนไปนะครับ นี่ครับ ใส่ลูกหมุนไปครับ ก็ทำการมัดเงื่อนง่ายๆครับ โดยการทำนิ้วชี้ วนไปสักห้ารอบครับ นิ้วชี้สอดไปตรงกลางรูวนห้ารอบ แล้วก็จับปลายมันดึงครับ แค่นี้เองครับ เงื่อนง่ายๆครับ ยิ่งดึงยิ่งแน่นครับ เงื่อนนี้ นะครับ แล้วเราก็ดึงให้มันแน่นๆนะครับ เทสเทส โอเคครับ ได้เรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นนะครับ เราก็ตัดเอ็นที่มันยาวออกครับ ตัดสั้นๆเลยนะครับ เพราะว่าเงื่อนนี้มันแน่นมากๆ ไม่มีทางหลุดเด็ดขาด นอกจากเอ็นจะขาดนะครับ ต่อไปครับ เบ็ดครับ ทุกครั้งที่ผมทำการตกกุ้งนะครับ ผมจะเปลี่ยนตัวเบ็ดทุกครั้งนะครับ หรือทำชุดใหม่ทุกครั้ง วันนี้ผมมาขึ้นชุดที่บ่อให้ดูเลยครับ นี่ครับ สอดเข้าไปครับตรงลูกหมุน สอดเข้าไปนะครับ นี่ครับ ดูกันอีกครั้งหนึ่ง สอดเข้าไปตรงลูกหมุนครับ แล้วเราก็ถ่าง รูที่ปลายเบ็ดออกนะครับ นี่ครับ ผมผูกเป็นรูเป็นปมไว้เรียบร้อย เราก็สอดตัวเบ็ดเข้าไปในรูนั้นนะครับ แล้วเราก็ดึงแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ ชุดตกของเราครับ แค่นี้เองครับ ถ้าใครมีเวลาก็ลอง หัดทำดูนะครับ แต่ว่า ตัวทุ่นกับชุดแต่ละตัวเนี่ยราคาค่อนข้างที่จะแพง เพราะฉะนั้นแนะนำให้ซื้อสำเร็จเอาดีกว่านะครับ แล้วเราก็เกาะตัววัดระดับน้ำลงไปครับ เสร็จแล้วนี่ครับ ให้สายมันโผล่จากน้ำแค่นี้พอครับ ถึงมือผมนะครับ ถึงมือผมจับเอาไว้ครับ ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนเท่านั้นครับ ไม่ต้องเอายาวครับ แล้วเราก็มัดปมสองรอบครับ นี่ครับ มัดปมสองรอบ เพื่อที่ใช้ปมตรงนี้คล้องกับตัวเบ็ดครับ เพื่อที่จะใช้ปมตัวนี้คล้องกับตัวเบ็ด แล้วเราก็ใส่ stopper ลงไปครับ ตัดให้มันสั้นเลยครับ มัดปมสองรอบแล้ว เราก็ดึงให้มันแน่นหนาครับ เช็คดูให้มันแน่น แล้วเราก็ สอด stopper เข้าไป stopper ตัวนี้ต้องเป็น stopper ตัวไม่แน่นมากนะครับ ไม่แน่นมาก เพราะว่าถ้าแน่นมากมันจะรูดไม่ขึ้นครับ นี่ครับ เรียบร้อยครับ ชุดตกของเรา ก็เรียบร้อยครับ วันนี้นะครับ ผมจะใช้คันหนุมาน หนึ่งจุดห้า ครับ นี่ครับ เจ้าหนุมาน หนึ่งจุดห้า เราก็ถอด จุกออกครับ ถอดจุกออกแล้วก็เก็บไว้ให้ดีนะครับ นี่ครับ หนุมาน หนึ่งจุดห้า พร้อมกับจุกรองคันใสนะครับ นี่ครับ พอเราเอาคันดึงออกมาแล้วนะครับ เราก็เอา ปลายชุดตกนะครับหรือบ่วงที่เราดึงไว้คล้องไว้เมื่อกี้นะครับคล้องที่ปลายไหมของคันนะครับ เราก็ดึงให้แน่นหนานี่ครับเรียบร้อยครับแล้วก็ดึงไปที่ปลายคัน เสร็จแล้วนะครับชิ้นแรกเราทำการตัดเหยื่อลงไปก่อนครับยังไม่ต้องผสมหัวเชื้อใดๆทั้งสิ้นครับ เราต้องรีบตกครับ ตอนนี้เขาปล่อยกุ้งไปเยอะมากครับต้องรีบตก ต่อไปครับก็ทำการวัดระดับน้ำนะครับเรามาดูระดับน้ำที่เราจะวัดกัน ทุ่นดาบตัวนี้นะครับนี่ครับให้ stopper ตัวล่างแตะน้ำครับ พอเราวางลงไปทุ่นมันจะเอียงสี่สิบห้าองศาอย่างนี้นะครับ ย้ำว่า ให้ stopper ตัวล่างแตะน้ำพอนะครับพอเราวางไปตัวเบ็ดจะเอียงตัวทุ่นจะเอียงสี่สิบห้าองศานะครับ ส่วนตัวเบ็ดจะตั้งอยู่กับพื้นนะครับแล้วเราก็เกี่ยวเหยื่อลงไปครับ หย่อนลงไปบริเวณอ็อกครับแล้วเราก็ลังไว้ก่อนนะครับใช้ปลายคันลังไว้ก่อนนี่ครับลังไว้อย่างนี้นะครับ ลังไว้ครับ มันจะโต้ขึ้นเหมือน wakeboard ครับ พอเราลังไว้สักประมาณ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับถ้าไม่มีอาการเราค่อยปล่อยให้มันลอยไปนี่ครับ ปล่อยคันให้มันลอยไปนะครับแล้วเราก็ใช้ปลายคันทำให้ ตัวทุ่นเนี่ยเอียงสี่สิบห้าองศาอย่างนี้นะครับ เรามาดูอาการทุ่นตัวนี้กันครับซูมให้ดูชัดๆกันไปเลย นี่ครับ จากมันเอียงสี่สิบห้าองศาอย่างนี้นะครับ เรามารอดูอาการกันครับ อันนี้ก็คือผมทำให้ดูตั้งแต่หย่อนเบ็ดลงไปเลยนะครับ จนมีอาการกุ้งจับเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่หัวเชื้อครับ เป็นเหยื่อสดๆนี่ครับเห็นไหมครับกระดิกแล้วครับนี่ครับ ตั้งตรงแล้วจมลงไปอย่างนี้โอ้โหชัดเจนมากครับอาการ เราก็ลังไว้ครับถ้ามันดึงมาอย่างนี้เราก็ลังสวนไว้ครับแล้วก็ตวัดเลยครับ เรียบร้อยครับตัวแรกโอ้โหอาการชัดเจนมากเลยครับ จากมันเอียงสี่สิบห้าองศา หางดาบหรือปลายดาบของทุ่นนะครับมันจะตั้งตรง แล้วมันก็ลากไปครับตัวเมื่อกี้ ตัวที่สองครับเรามาดูกันชัดๆครับตั้งแต่หย่อนเบ็ดลงไปเลยครับนี่ครับ หย่อนลงไปครับโอ้โห ตัวนี้กินคามือเลยครับ ปล่อยให้มันกินก่อนครับ ปล่อยให้มันกินให้อร่อยก่อนพอตึงแล้วเราก็กระตุกเลยครับนิดเดียวครับ สะบัดข้อนิดเดียว ตัวที่สองครับเรียบร้อยครับ นี่ครับเต็มปากครับโอ้โหพ่นหัวเชื้อออกมาเลยครับ นี่ครับหัวเชื้อครูเอครับใส่ลงไปครับกินคามือเลยครับ ใส่เข้าไปดอกแรกกินคามือเลยครับเรามาดูอาการนะครับ จุ่มลงไปหย่อนให้ดูเลยครับเห็นจ่าๆเลยครับตั้งแต่หย่อนเลยครับ หย่อนลงไปข้างอ็อกครับ หย่อนลงไปข้างอ็อกทิ้งลงไปครับ แล้วก็ค่อยๆให้แรงอ็อกพัดตัวเบ็ดออกมาครับ นี่ครับ พอพัดออกมาแล้ว นี่ครับพัดออกมาแล้วเจอตัวกุ้งครับถอนครับ ตัวนี้ถอนครับได้ตัวแน่นอนครับ พอช่างดูมีน้ำหนักกระตุกเลยครับทุ่นถอนครับโอ้โห อาการชัดเจนมากครับทุ่นดาบครับทุ่นดาบลงอาคมอาจารย์เอเป็นยังไงล่ะ โอ้โหชัดเจนมากครับตัวนี้ นี่ครับเต็มปากอีกตัวหนึ่งครับกุ้งกินครับวันนี้กุ้งกินเราดูอาการง่ายครับ สมกับผมมาทดลองทุ่นดาบนะครับนี่ครับ จุ่มหัวเชื้อลงไปครับ ค่อยๆหย่อนลงไปข้างๆอ็อกครับ แล้วก็ล้างไว้ก่อนครับล้างไว้ก่อนโอ้โหกิน โอ้โห กินคามืออีกแล้วครับไม้นี้ ล้างไว้ครับล้างไว้ล้างไว้กระตุกโอ้โหเบาไปน่าเสียดายครับจุ่มอีกครับ ต้องมีติดกล่องแล้วครับหัวเชื้อครูเอครับชุดละแปดสิบบาทได้ทั้งสองอย่างครับ หัวเชื้อผงและก็หัวเชื้อน้ำครับ เราทำการผสมหัวเชื้อน้ำกับหัวใจไก่ไว้ก่อนและก่อนที่เราจะตกเราก็จุ่มหัวเชื้อผงลงไป หัวเชื้อผงจะแพร่กระจายบริเวณที่เราจะตกนะครับแล้วกุ้งก็จะมาเล็มกินอาหารเหมือนกับการที่เราเอาเหยื่อนะครับ ดูตัวนี้ครับอาการตัวนี้ อันนี้คืออาการกุ้งเข้าหัวเชื้อแล้วครับ ลงไปกินลงไปกินขนาดนี้มันลงมารวมกันออเต็มบริเวณแล้วครับตอนนี้ พอเราทิ้งลงไปมันแย่งกันเลยครับบริเวณนั้น เพราะฉะนั้นเราก็ทิ้งลงไปบริเวณเดิมนี่ครับเห็นไหมครับค่อยๆตั้งตรงขึ้นนะครับค่อยๆตั้งตรงขึ้น จากการเอนสี่สิบห้าองศา เราก็ดึงสายให้ลอยจากผิวน้ำครับ เพื่อที่จะให้ทุ่นแสดงอาการได้เต็มที่ นี่ครับเราก็ถือสายรอครับใจเย็นๆครับ ถ้าเราใจเย็นนี่ครับช่างดูครับไม่มีน้ำหนัก เราก็ปล่อยลงครับแล้วก็จับให้มันเอียงสี่สิบห้าองศาเหมือนเดิมครับ นี่ครับค่อยๆจมลงไปอีกแล้วครับ นี่คือข้อดีของคันหนุมานนะครับ มันเป็นเวท ยู แอล พอเราชั่งไปเนี่ยกุ้งมันไม่ระแวงนะครับ พอเราปล่อยลงกุ้งมันก็อยู่บริเวณเดิมแล้วมันก็กินต่อแบบนี้แหละครับ เต็มปากครับ โอ้โห สุดยอดจริงๆครับวันนี้ นี่ครับ สองตัวต่อกันเลยครับ เพราะว่าอะไรผมปลดเหยื่อออกมาแล้วครับ มันจะต้องเอาไปชั่งน้ำหนัก นะครับ มันจะต้องเอาไปชั่งน้ำหนักเพื่อที่จะลุ้นรางวัลนะครับ ยังไม่ทันไปชั่งเลยครับ ได้สองตัวติดต่อกันมาแล้วนะครับ ตัวนี้ลังไว้ที่บริเวณอ็อกครับ เรามาดูอาการกันชัดๆเลยครับ เจ้าทุ่นดาบลงอาคมอาจารย์เอ สุดยอดมากครับ นี่เป็นทุ่นที่ผมออกแบบโอ้โห อาการเห็นชัดๆเลยครับ ลังไว้ที่บริเวณอ็อกนะครับ เมื่อกี้นี้ พอมันหันดาบสวนทางอย่างนี้เราก็ปล่อยให้มันเล่นไปครับ ช่างดูมีน้ำหนักกระตุกนิดเดียวครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยตัวนี้ ตามสูตรครูเอเลยครับ สูตรนี้เป็นสูตรของผมนะครับ ใครจะเอาไปใช้ก็เชิญเลยนะครับ เป็นสูตรสำเร็จของผมโดยเฉพาะครับ จุ่มหัวเชื้อไปอีกครับ <laughs> มันมากครับวันนี้กุ้งกำลังเข้าหัวเชื้อครับเรามาดูกันครับ ทิ้งลงไปครับ ใช้เวลากี่วิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ โอ้โห ยังไม่ถึงสิบวิเลยครับ มีอาการอีกแล้ว โอ้โห ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้ว เราก็ปล่อยให้มันเล่นไปครับ ปล่อยให้มันเล่นไป ตอนนี้มันยังไม่มีอาการนะครับ เราก็ปล่อยให้มันเล่นไปนะครับ สงสัยตัวนี้จะถอนแล้วนะครับ แต่มันลากไปครับ ผมมาถ่ายค่อยเห็นว่ามันถอน นี่นะครับ เราก็รอดูครับ เพราะว่ากุ้งถอนเนี่ยมันกินเข้าปากอยู่แล้ว รอให้มันจมก็ได้ครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยทุ่นถอนอย่างเงี้ย เราชั่งให้สายตึงแล้วเราก็วัดเลยครับ เห็นไหมครับ มีอาการแล้วครับ มีอาการแล้วลากไปกลางบ่อครับ รอครับ รอถอนขึ้นมาอีกแล้วครับ โอ้โห ชั่งให้ตึงแล้วก็ตวัดเลยครับ เรียบร้อยอีกตัวหนึ่ง จริงๆแล้วมันต้องได้ตั้งนานแล้วครับ ตัวนี้ถ้าเราเห็น เราดูอาการตัวนี้ครับ ถอนอีกแล้วครับ ล่องๆอย่างนี้นะครับ ถอนอีกแล้ว พอทุ่นถอนนะครับ เราก็ทำให้เอ็นตึงชั่งให้มีน้ำหนักนิดเดียว เราก็ยกขึ้นเลยครับ หรือตวัดเบ็ดขึ้นเลย ได้ตัวแน่นอนครับ โอ้โห ตัวนี้ตัวใหญ่ครับ เต็มปากอีกแล้วครับ หัวเชื้อครูเอ สองตัวซ้อนครับ โอ้โห อะไรจะขนาดนี้ครับนี่ครับทิ้งลงไปกินทิ้งลงไปกินครับเล่นที่อ็อกตัวเดียวครับนี่ครับโอ้ยว่าวไปตัวนี้ เราก็หย่อนลงตัวเดิมครับ หย่อนลงที่เดิมครับนี่ครับ ดึงคันไว้ให้ ดาบโอ้โหกินคามืออีกแล้วครับให้ดาบมันลอยกลางประมาณกลางดาบนะครับอย่าเพิ่งปล่อยให้มันไปนะครับเราล้างคันไว้ประมาณกลางดาบให้ดาบมันลอยกลางดาบ แล้วเมื่อกี้นะครับเห็นไหมครับกินคามือเลยครับ พอกินคามือผมก็ปล่อยให้มันกินก่อนครับ พอมันลากไปหรือจมค้างผมก็กระตุกสวนเลย เป็นอะไรที่มันมากครับวันนี้โอ้โหโคตรมันเลยครับ เรามาดูภาพช้าครับ ค่อยๆหย่อนไปที่บริเวณรอบอ็อกนะครับแล้วเราก็ล้างคันไว้นะครับเห็นไหมครับกินคามือเลยครับ มันวิ่งสวนเข้าไปในอ็อกนี้คือตัวกุ้งแน่นอนครับ เป็นตัวกุ้งแน่นอนครับเราก็ปล่อยให้มันกินก่อนครับ แต่พยายามล้างคันไว้นะครับอย่าให้ทุ่นมันลอยออกจากบริเวณนี้ เสร็จแล้วนะครับพอกุ้งมันกินแบบจมค้างลงไปอย่างนี้ เราก็รอจังหวะครับ รอจังหวะ ทำให้สายตึงครับช่าง ช่างพอสายตึงเราก็ตวัดเลยครับเพราะว่าวันนี้กุ้งกินนะครับกุ้งกินวันไหนที่กุ้งกินย้ำเลยนะครับวันไหนที่กุ้งกินเราตัดเหยื่อชิ้นใหญ่ๆ จุ่มหัวเชื้อก้อนใหญ่ๆลงไปเลยครับ มันจะเหมือนเป็นการอ่อยเหยื่อให้กับเรานะครับนี่ครับ หย่อนลงไปครับหย่อนลงไปนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามีอาการแล้วครับโอ้โห ผมหย่อนให้ดูคาตาเลยนะครับกินคามือเลยครับ เป็นการตกกุ้งที่มันมากครับ รีวิวเจ้าทุ่นดาบครับเจ้าทุ่นดาบลงอาคมครูเอเอง อาจารย์เอนะครับโอ้โห อะไรจะขนาดนี้เนี่ยลงไปกินลงไปกินนะครับกินคามือเลยครับ เป็นการรีวิวที่มันมากเลยครับวันนี้สะใจจริงๆครับเต็มปากอีกแล้วครับนี่ครับสองตัวต่อกันเลยครับ นี่ครับคันหนุมาน หนึ่งจุดห้า ครับเล่นอ็อกใกล้ๆบริเวณหน้าเราเราก็ใช้คัน หนึ่งจุดห้า ก็พอแล้วนะครับ วันนี้เราไม่ต้องไปซีเรียสนะครับกุ้งเล็กกุ้งใหญ่เราไม่ต้องซีเรียสเรามาดูอาการทุ่นกันเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้นะครับตกสนุกมากครับนี่ครับ ค่อยๆหย่อนไปบริเวณกลางอ็อกครับลังไว้แล้วนับในใจครับประมาณ สิบถึงสิบห้า วินาที นะครับนี่ครับมีอาการแล้วครับจมค้างลงไปอย่างนี้ จมค้างลงไปอย่างนี้โอ้โหใจร้อนครับนี่ครับเริ่มที่ ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับวัดจนปวดแขนครับ จมค้างไปอีกแล้วครับโอ้โหลูกนี้ตัวนี้พลาดไปนะครับน่าเสียดายเรามาดูอาการมีถอนครับ อาการทุ่นถอนรีบชั่งเลยครับ ได้ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับอาการถอนเห็นไหมครับมันลอยขึ้นมาครับ ดาบมันจะลอยอยู่กับผิวน้ำเลยครับนี่ครับถอนอีกตัวหนึ่งครับ แล้วเราก็ทำให้ทุ่นมันจมลงไปครับให้ทุ่นมันตั้งลงไปพอมีน้ำหนักเราก็กระตุกสวนเลยครับโอ้โหวันนี้ไปอีกแล้วครับ อะไรจะขนาดนี้เนี่ย พอ พอสายตึงนะครับเราก็กระตุกสวนเลยครับมันมากครับวันนี้กุ้งกินแล้วมันกินดีมากๆครับกินดีมากๆเลยครับจนพากไม่ทันครับ จนเอาไปชั่งไม่ทันนะครับจนตัดเหยื่อไม่ทันเห็นไหมครับลงไปบริเวณเดิมครับผมทิ้งที่เดิมตลอดครับตั้งแต่ตกมาเนี่ยเห็นไหมครับมีอาการอีกแล้วครับโอ้โหน่าเสียดายใจร้อนไปครับ เบ้าไปครับตัวเมื่อกี้ ตัวต่อไปครับเรามาหย่อนที่บริเวณออกครับกลางออกแล้วเราก็รั้งไว้ครับนี่ครับ รั้งไว้ครับ พอรั้งไว้ตัวคลื่นมันก็จะซัดค่อยๆพัดทุ่นเราออกไปหาตัวกุ้งครับ นี่ครับเราก็ค่อยๆปล่อยออกไปครับพอปล่อยออกไปก็เจอเลยครับ โอ้โห อันนี้ครับเขาเรียกว่ากุ้งเข้าหัวเชื้อของแท้ครับนี่ครับรอบออกตัวเดียวรอบออกตัวเดียวนะครับเนี่ย รอบด้านบนรอบด้านข้างรอบด้านล่างรอบด้านหน้ารอบด้านหลังเราเล่นอยู่ออกตัวเดียวนี่แหละครับ เราทิ้งเหยื่อลงไปเยอะแล้วครับนี่ครับลากไปอีกแล้วครับ ลากออกไปครับหลุดเฟรมไปแล้วครับหันกล้องขนาด ขนาดถ่ายคนเดียวนะครับเนี่ยเอ็นแล้วครับเอ็นแล้วครับเหมือนจะถอนครับ เหมือนจะถอนก็ทำการชั่งเลยครับแล้วก็ตวัดครับโอ้โหเสียดายมาก ติดแล้วนะครับเมื่อกี้ยังหลุดเรามาดูมุมกว้างๆกันครับ มาดู action ของคันหนุมานครับนี่ครับกระดกนิดเดียวครับ ดูครับลงทั้งคันครับ สุดยอดมากครับ Power Lift ของคันนี้นะครับ คันหนุมาน หนึ่งจุดห้า นะครับลงทั้งคันครับสวยไม่สวยดูเอาครับ Power Lift นะครับลงทั้งคัน action สวยงามมากนะครับแล้วผมก็ค่อยๆหย่อนหย่อนลงไปบริเวณกลางออกครับ ค่อยๆหย่อนลงไปนะครับแล้วเราก็ลังไว้ครับแบบนี้ครับดูมือครับผมจับไว้ตลอดครับ ค่อยๆปล่อยลงไปประมาณสิบวิถึงสิบห้าวิถ้าไม่มีเราก็ปล่อยลง แล้วก็ให้ทุ่นมันพัดออกไปนี่ครับพัดออกไปมีอาการชั่งดูครับดูที่ปลายคันครับ ปลายคันงอชิงจังหวะครับดูครับ ดูมือผมครับนี่ครับโอ้โห ลงเต็มคันจริงๆครับลงดีจริงๆครับ Power Lift นี่ครับยกโชว์เลยครับโอ้โห โชว์ Power Lift คันหนุมาน หนึ่งจุดห้า นะครับ เรามาดูมุมนี้กันครับบริเวณกลางอ็อกตัวเดิมครับ นี่ครับค่อยๆชั่งครับ ค่อยๆชั่งค่อยๆยกขึ้น ค่อยๆยกขึ้นพอมีน้ำหนักเราก็สวนเลยครับตวัดสวนเลย นี่คือสูตรครูเอนะครับวันนี้ไม่ค่อยหลุดครับประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเพราะว่ากุ้งกินเข้าปากตกโคตรมันครับ ได้เกือบ ห้าสิบหกสิบ ตัวครับ ไปแล้วครับจมไปแล้ววิ่งไปแล้วครับลังไว้ครับลังไว้หลุดเฟรมครับโอ้โหเรียบร้อยครับ อาการอย่างนี้นะครับกุ้งจับแล้วก็เดินไปอย่างนี้นะครับเราหลังสวนทางไว้ครับให้คันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับกุ้งลากไปครับถ้ากุ้งลากไปทางขวาเราก็ใช้คันลังไว้ทางซ้ายนะครับแล้วเราดูที่ปลายคันถ้าปลายคันงอลงเราก็กระตุกสวนเลยครับนี่คือสูตรของผมครับสูตรครูเอครับอย่าให้มันลากไปไกลครับถ้ามันลากไปไกล เราอาจจะไม่ได้วัดครับ เพราะฉะนั้นเรามีโอกาสวัดจึงมีโอกาสที่จะได้ตัวกุ้งครับ ตัวนี้ครับเล่นอ็อกครับให้อ็อกมันพัดวนไปรอบอ็อกครับนี่ครับวนมาทางนี้ครับ พอวนมาทางนี้เจอตัวกุ้งแล้วครับจึงจึงจึง จึงอย่างนี้อย่าเพิ่งวัดนะครับ ขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้อย่าเพิ่งวัดครับรอก่อนครับรอมันก่อนใจเย็นๆครับ นี่ครับรอมันก่อนครับถ้าสูตรมันเด็ดจริงๆถ้าเหยื่อมันเด็ดจริงๆกุ้งมันก็จะกินอยู่นั่นแหละครับมันไม่ไปไหนหรอกครับนี่ครับ เห็นไหมครับ จมไปแล้วครับเริ่มจมไปแล้วพอเริ่มจมครับเราก็ทำการชั่งครับ นี่ครับค่อยๆชั่งครับทำสายให้ตึงเราสังเกตดูนะครับเรียบร้อยครับ เราสังเกตดูนะครับสายสีเหลืองครับมันสะท้อนกับน้ำครับมันตัดกับสีน้ำเลยครับทำให้เราเห็นได้ชัดเจนมากๆเลยครับเพราะฉะนั้นตอนเรายกคันมาชั่งเนี่ยมันทำให้เราไม่กระตุกไปถึงตัวเบ็ดครับนี่คือข้อดีของสายสีเหลืองอ่อนตัวนี้นะครับเพราะฉะนั้นชุดที่ผมทำขายผมจะใช้สายแบบนี้เท่านั้นนะครับ ผมคิดว่ามันตกแล้วมันดูง่ายครับมันดูง่ายมากๆเลย นี่ครับทุ่นถอนครับโอ้โหถอนแบบเห็นจะๆเลยครับทุ่นถอนรีบชั่งครับแล้วก็ตวัดเลยครับ สวยมากครับทุ่นถอนเมื่อกี้ครับเรามาดูอีกรอบหนึ่งครับนี่ครับเต็มปากครับ นี่ครับภาพ slow motion ครับ ค่อยๆถอนครับนี่ครับถอนขึ้นมาเห็นไหมครับตัวดาบมันจะลาบกับผิวน้ำครับเราก็รีบชั่งเลยครับ แล้วเราก็กระตุกนิดเดียวครับทุ่นถอนได้ตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วหลุดเฟรมไปแล้วไปด้านบนแล้ว ค้างไว้อย่างนี้ไม่ค่อยได้ครับ โอกาสมี ห้าสิบ ห้าสิบ ครับลากไปอย่างนี้เราล้างสวนถอนอีกแล้วครับ เรียบร้อยเนี่ยครับนี่เห็นไหมครับถอนอีกแล้วครับโอ้โห ไปอีกแล้วครับ ไปอีกแล้วไปอีกแล้วจมค้างอีกแล้วครับ พอจมค้างอย่างนี้เรายก คันขึ้นครับเพื่อที่จะให้ทุ่นรับน้ำหนักได้เต็มที่ว่าวไปครับตัวเมื่อกี้ นี่ครับจุ่มหัวเชื้อครูเอครับ ถ้ากินดีๆอย่างนี้นะครับชุดหนึ่งตกรอบเดียวก็หมดครับ ไม่ต้องถามครับว่าขวดหนึ่งได้กี่รอบ กินดีๆอย่างนี้รอบเดียวหมดครับแต่หัวเชื้อผงนี้ใช้ได้นานนะครับเพราะว่าเราจุ่มนิดเดียวนะครับมันก็เคลือบตัวเหยื่อแล้ว นี่ครับโอ้โห ทิ้งลงไปนี่กินคามือเลยครับ จมค้างอย่างนี้ครับเรานับในใจหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วเราก็ชั่งครับแล้วเราก็ตวัดครับ ตัวเมื่อกี้ก็พลาดไปไปอีกแล้วครับ หัวอ็อกครับตัวนี้หัวอ็อกนี่ครับจมค้างอย่างนี้ครับเรียบร้อยอีกหนึ่งตัว กุ้งเข้าหัวเชื้อครับวันนี้โอ้โหตกโคตรมันครับ เต็มปากครับกินดีขนาดนี้ไม่แวะไม่ได้แล้วครับสำหรับบ่อเจอกันที่จังหวัดขอนแก่นนะครับผมชอบมารีวิวทุ่นที่บ่อนี้ครับเพราะว่าบ่อนี้เนี่ย ออกไม่แรงมากนะครับผมชอบมารีวิวทุ่นที่บ่อนี้อาการของทุ่นเห็นได้ชัดเจนมากนี่ครับ หย่อนบริเวณออกครับพอมีอาการเราก็ยกสายขึ้นครับ ยกสายขึ้นให้ทุ่นนี่ครับจมค้างไปแล้วทุ่นรับน้ำหนักได้เต็มที่มันก็แสดงอาการได้เต็มที่ครับ พอเราชั่งดูมีน้ำหนัก ดูที่ปลายคันครับปลายคันโค้งงอลงนิดนึงเราก็ กระตุกมือเลยครับตวัดมือนิดเดียวครับ นี่ครับสายตึงครับตวัดมือนิดเดียวเรียบร้อยครับ ใจเย็นครับดูอาการให้มันชัดเจนถ้ามันกินเราจะรู้อาการเลยครับว่ามันกินยังไงนะครับเพราะเราจะใช้นิ้วชี้เนี่ยจิ้มไปที่โคนคันนะครับ เราจะรู้เลยครับว่ากุ้งกินหรือไม่กินนี่ครับ ถ้ากุ้งกินเนี่ยผมจะรีบตวัดเลยนะครับ นี่ครับไปอีกแล้วครับไปอีกแล้วเล่นรอบออกตัวเดิมครับนี่ครับกระตุกกระตุกกระตุกอย่างนี้อย่าพึ่งนะครับ อย่าพึ่งนี่ครับให้มันกินก่อนครับมันก็เล่นของเราอยู่งั้นแหละครับ อาหารของเราอร่อยครับเหยื่อของเราอร่อย นี่ครับช่างดูครับช่างดูโอ้โหเบาไปครับตัวนี้ แล้ววันนี้นะครับผมก็เอามาทำสองเมนูครับ กุ้งทอดกระเทียมพริกไทยแล้วก็ เมนู เมนูกุ้งผัดผงกะหรี่ สนใจสินค้าครูเอโทร ศูนย์ เก้า ห้า หก หก เก้า สอง เก้า เจ็ด หนึ่ง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ